วันนี้ก็คุณผู้ชมครับ มาบ้านคำบอน อันเนี้ยพ่อใหญ่อีทอันนั้นพ่อใหญ่เสร็จนะครับ ก็มาติดชุดนอนนามินิ ใช้กับ ทีวีแต่รุ่นใหญ่นี่ใช้ไม่ได้นะครับกินไฟเยอะนะครับ ก็จะใช้กับจอแบน พัดลมใช้ได้สบายครับ15 วัตต์นะครับ กินไฟน้อยเปิด ยันสว่าง เอา คือมาคนเดียวแล้วครับลูกพี่ นะคนหนึ่งหายไปใส่
เราไปบวชครับผม
อ๋อไปบวชแล้วเตี๋ย
ครับผมไปบวชแล้ว
เป็นไงพ่อใหญ่เสร็จโอเคอยู่นะ
ครับผม
ใช้ได้อยู่เดี๋ยวก็ทดสอบไฟแสงสว่าง โอ้คุณผู้ชมครับ เป็ด หลายสิบตัวนะครับออกไข่ก็อันนี้ก็สระน้ำ อยู่บริเวณริมถนนมิตรภาพอุดรนะครับขอนแก่นอุดร ก็ มาติดตั้งให้ ใช้ไฟได้สบายครับค่ำคืนนี้อีกสักหน่อยก็เสร็จละ